ปลูกให้เป็นทรัพย์สินนะครับ ปลูกให้เป็นสินทรัพย์ ปลูกให้เป็นมรดกของเจ้าของนะครับเนาะ ถิ่มไว้ อันนี้แค่ 1 นาทีปลูกได้สามต้น สี่ต้นนะครับเนาะ สำหรับการเหน็บเหง้าสักนะครับเนาะ แล้วเขาแตกขึ้นมาเอง ถ้าเขารอดผ่านแล้งไปนะครับเนาะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ผ่านไป 10 ปี 20 ปี 30 ปีนะครับ ก็จั่งมาเบิ่ง ก็จั่งมาตัดขายก็ได้เนาะครับเนาะ อาจจะอยู่ที่ 10 ปีต่อ 10,000 บาทนะครับเนาะ มันก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ ถ้าเฮาอยากมีนะครับสินทรัพย์เนาะ คือดอกเตอร์สมหมายเนาะครับเนาะ เฮาก็ลองปลูกต้นไม้นะครับ ติดฮั้วติดสวนไว้ เพราะว่าการปลูกต้นไม้เนาะ มันบ่ได้ดูแลตลอดเวลานะครับเนาะ บ่ได้มาป้อนข้าวป้อนน้ำใส่ปุ๋ย 24 ชั่วโมง บ่ต้องมาหดน้ำเช้าแลงนะครับเนาะ มันปลูกแล้วก็หันหลังได้ มันปลูกแล้วก็ให้เทวดาเลี้ยงได้เนาะครับเนาะ ขอแค่ให้รอดแล้งแรกนะครับเนาะ โอกาสรอดสูงอยู่แล้ว แล้วเฮาบ่ได้มาเฮ็ดอิหยังอีกเนาะครับ นอกจากเอากิ่งนะครับเนาะ ไปเผาถ่าน มาตัดแต่งกิ่งเนาะครับเนาะ ให้เขาขึ้นสูงๆ เนาะครับเนาะ ให้ลำเขาใหญ่ๆ นะครับเนาะ มันก็เป็นในลักษณะแบบนั้น เฮาบ่ได้มาลงทุนเพิ่มเนาะครับเนาะ บ่ต้องมาเกี่ยว บ่ต้องมาดำ บ่ต้องมาไถ บ่ต้องมาหว่านเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเนาะ เป็นเหง้าสักที่ผมปลูกแล้วเขาแตกกิ่งแตกแขนงขึ้นมานะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเนาะครับเนาะ อยากมีเงินล้านนะครับ 30-40 ปีนะครับเนาะ เฮ็ดไว้เกษียณก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าเฮาอยากมีบุญนะครับเนาะ ก็เอาเหง้าสักไปปลูกนะครับ เอานะครับ ต้นสักไปปลูกถิ่มไว้เบิ่งเนาะครับ อันนี้ผมก็แค่เหน็บเหง้า ซื้อมาต้นละ 3 บาทนะครับเนาะ 50 ตังค์ ถ้าผ่านไปจากนี้ 10 ปี 20 ปี 30 ปี ก็สิบ่ได้บ่ต้นละ 30,000 40,000 ถ้าแปรรูปแล้วก็สิ 50,000 60,000 นะครับเนาะ เพิ่นปลูกตั้งแต่นะครับ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับเนาะ เพิ่นได้ต้นละ 30,000 40,000 จากนี้ไปอีก 30 ปี ผมก็สิบ่ได้ต้นละ 50,000 60,000 บ่นะครับ แปรรูปแล้วก็สิบ่ต้นละแสนกว่าบาทบ่ เพราะว่าค่าเงินมันไปหน้านะครับเนาะ ของดอกเตอร์สมหมายเพิ่นปลูกตั้งแต่เนาะครับเนาะ กฎหมายบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้กฎหมายเปลี่ยนแล้วว่าตัดได้นะครับเนาะ จำหน่ายได้นะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น สามารถเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้ สามารถขายคาร์บอนเครดิตได้เนาะครับเนาะ กฎหมายเขาเอื้อเด้นะครับเนาะ เอามาปลูกไว้นำไฮ่นำนานำคูนะครับเนาะ แล้วก็หันหลังนะครับ มันสิบ่ดีบ่ เฮาก็ไปเฮ็ดงานไปรับจ้างนะครับ ทั่วไปเนาะ บ่ว่าสิเป็นไม้สัก ไม้พะยูง ไม้ตะเคียน ไม้ยางนา ไม้มะฮอกกานีนะครับเนาะ เอามาปลูกทิ้งไว้ เพื่อได้เบิ่ง เพื่อได้แยงซื่อๆ